สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนมาปลดล็อกประตู
ปลดล็อกประตูอะไรงั้นเหรอ
นี่ไงประตูด้านหน้านั่นนะพี่ฝน
โอ้เดี๋ยวก่อน ในมือนี้พี่ฝนถืออะไรอยู่งั้นเหรอ
นี่คือกรอนประตู
อันนี้คือกรประตู
ใช่แล้วเป็นประตูแบบหมุนน่ะ
ประตูแบบหมุน
นั่นไง เราต้องไปเปิดประตูตรงนั้นกัน
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เอาแล้วนะ เราก็จะเอาพวงมาลัยของเราใส่เข้าไปที่ประตู
โอ้พี่ฝนนึกออกแล้วเวลาที่เราขับเรือเราก็จะต้องเปิดประตู
โอ้โห ท่าทางพี่เอกจะไม่มีแรงหมุนมันพี่ฝน
ตกลงว่าเรายังไงกันแน่งง
เราจะต้องออกกำลังกายแบบนี้
อ๋อเราต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็เปิดประตูใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วพอเราออกกำลังกายพอที่จะเปิดประตูได้เนี่ย เราก็จะหมุนเปิดไปประตูถัดไปได้อะไรมาเนี่ย
โอ้อันนี้เหมือนตู้เซฟเลยแล้วขอบอก
เดี๋ยวก่อนพี่เอกได้เพื่อนมา1คน
ได้เพื่อนได้คนไหนมา
นี่ไงผู้จัดการคุณผู้จัดการโบ้
คุณผู้จัดการโบ
ไปไหนแล้วล่ะ
โอ้สุดยอดไปเลยอย่างเท่เลย
นี่ไงอยู่ข้างหลังพี่ฝน
เขาใส่สูทมาด้วย
ใส่สูทแถมใส่แว่นด้วย
อ๋อเป็นสายลับหรือเปล่า
บูบูบู
โอ้ดูดิสีโบของเราหล่อขึ้นมากเลย
ดีจังเลยนะ แถมตอนนี้พี่เอกยกได้ไหวขึ้นแล้วดูดิ298แล้วพี่ฝน
งั้นหมายความว่าพวกเราก็แข็งแกร่ง
แต่ก่อนอื่นนี่เลย
อันนี้คือเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่
พี่เอกจะหมุนเอาเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่ออกมาเพิ่ม
โอ้โหเขามีอะไรบางอย่างดูมันว่าเขาจะมาจากดวงดาว
พี่เอกได้คุณชาร์กคุณปลาฉลาม
กาแล็กซี่ชาร์กหรือเปล่า
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไม่เหรอ
แปลกๆอยู่นะ
แปลกๆไงอ่ะ
พี่เอกได้มา1ทำไมใส่แล้วได้เป็น2อ่ะ
ได้เพื่อนสัตว์เลี้ยงของเราเพิ่มมาหนึ่งเหรอ
1นี่ไงใส่อยู่เนี่ย
อ๋อ แล้วทำไมเพิ่มมาเป็นสองนะพวกเรา
แถมพลังก็กลายเป็น69แล้วด้วย
อ๋อสุดยอดเลยแบบนี้ขอมั่ง
ดีจังเลยนะเนี่ย
ใช่ดีมากเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเพื่อนของพี่เอกเหมือนโคลนร่างออกมาเป็น2คนนะ
ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถมอบเพื่อนสัตว์เลี้ยงให้เรามาคูณสองหรือเปล่า เดี๋ยวไปหมุนใหม่
ก็น่าจะดีนะ นี่ตอนนี้ได้คนเดียวแต่ทำไมออกมา2ก็ไม่รู้
โอ้แปลกๆจังเลยพี่ฝนไม่มี
แล้วฉันน่ะ ฉันก็ยืนอยู่ข้างหลังนี่ไง
ไหนอ่ะ
ฉันยืนอยู่ข้างหลังพี่ฝนนี่ไงไม่เห็นหรอ
อ๋อ พี่ฝนได้ปุ๊กปิ๊กมา
ก็ดีนะพี่ฝน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนพวงมาลัยอันถัดไปได้ตอนพลังพี่เอกถึง 3,000 เท่านั้นน่ะ
อ๋อเปลี่ยนกุญแจงั้นเหรอ
เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะ กรอนของกุญแจที่เป็นรูปพวงมาลัยน่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องเพิ่มพละกำลังเพิ่มเติม
ตรงนี้เขามีให้หมุนอะไรของฟรีด้วยนะ
ของฟรีได้อะไรมาได้ถ้วยรางวัล
ได้ ถ้วยรางวัลมา10ถ้วยเลย
ใช่
แล้วก็ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือส้ม
ลูกพีชหรือเปล่า
ลูกพีชเหรอ
แล้วเอาไว้ทำอะไรลูกพีชกับส้ม
อร่อยกินได้อร่อยดี
กินได้อร่อยดีนะเนี่ยเครมมาด้วยนี่พี่ฝน
ได้พละกำลังเพิ่มเติม
ได้มา25แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะเอาไปยกออกกำลังกายให้แข็งแกร่งขึ้น
ได้เหรอ
แล้วก็เดี๋ยวจะไปหมุนแล้วนะ พี่ฝ
ฮะ
นได้ปุ๊กปิ๊กมา3เลยเหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กหน้าหล่อ
มีปุ๊กปิ๊กแบบหน้าหล่อด้วยเหรอ
ใช่ปุ๊กปิ๊กหน้าหล่อมา
ตอนนี้พลัง 1,900 เราลองหมุนดูก่อนนะ
เปิดประตูได้ไหม
นี่ไงหมุนไปได้เรื่อยๆแล้ว
โอ้เปิดประตูได้แล้วนี่นา
ได้ 10% แล้วนะ
อ๋อสามารถเปิดประตูได้แล้วข้างในดูเหมือนว่าจะมีประตูที่แข็งแกร่ง
โอ้โหด่านต่อไปเป็นลาวาเหรอเนี่ย
ประตูแห่งลาวา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกหมุนไปจนพลังหมดแล้ว
พลังหมดแรง
พลังหมดแรงทำไงดีอะ
ต้องมาเพิ่มพละกำลังใหม่
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นสินะ
ต้องออกกำลังกายเพิ่มเติม
นี่ยกขึ้นไปอีก 3,000 จะไหวไหมมี rebirth ด้วยพี่ฝน
rebirth งั้นเหรอ
20 win rebirth ได้1ครั้งงั้นเหรอ
โอ้อย่างเท่เลย
rebirth ดูดีไหม
ถ้า rebirth ไปก็หมดนะพลังอ่ะ
งั้นพี่เอกเอาไปหมุนเอาเพื่อนสัตว์เลี้ยงออกมาเพิ่มดีกว่าแบบนี้
ตังพอแล้วเหรอ
ได้50พอดี
อ๋อนี่ไงเขากำลังมาแล้ว
คุณวัว
เขามาเกิดเป็นคุณวัวเป็นดาวหาง
โอ้วัว โอเคใช่น่าจะวัวนะ
ใช่เหรอ เป็นคุณวัวใช่ป่ะ
โอเคเป็นคุณวัวนั่นแหละ เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะเอาคุณวัวมาใส่เพิ่มอีก1คน
อ่ะใส่ได้เลยเป็นไงบ้างเพิ่มมาอีกไหม
ใส่ไม่ได้
ทำไมเต็มแล้วเหรอ
กลายเป็นคุณฉลาม2เหมือนเดิม เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ฝนได้ปุ๊กปิ๊กมาสองหน้าหรอ
3,000 แล้วเดี๋ยวพี่เอกจะเปิดแล้วนะ นี่อันถัดไปแบบนี้พวงมาลัย
มาแล้ว
เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้มีสีฟ้าล้อมรอบด้วยนี่เห็นเปล่า
อ๋อพวงมาลัยของพี่ฝนเป็นสีเขียว
แล้วของพี่เอกก็จะมีพลังเยอะขึ้นจะ rebirth จะต้องใช้ทั้งหมด20ชนะ งั้นพี่เอกจะต้องไปลองหมุนดูก่อนนะ
ได้เหรอ
ขอหมุนดูก่อนนะ
ประตูแรกเรายังไม่ผ่านเลยพวกเรา
ประตูแรกต้องใช้เท่าไหร่กันเนี่ยเมื่อกี้ 3,000 ก็ยังไม่ผ่านตอนนี้ 3,700 แล้วนะ
3,700แล้วเหรอ
พี่ฝนทำอะไรอ่ะ
นี่ไงกำลังจะเปิดประตู
เปิดไม่ได้ต้องหมุนตรงนี้เท่านั้น
เดี๋ยวก่อนนี่ไงเมื่อกี้พี่ฝนผ่านแล้ว
พอหมุนเปิดขึ้นไปจนสุดแล้วประตูก็จะถูกล็อกค้างไว้เราจะเดินข้ามไปได้หรือเปล่า
เมื่อกี้พี่ฝนผ่านแล้วนะประตูน่ะ
ผ่านได้ไงอ่ะ
พี่ฝนหมุนแล้วเก่งผ่านได้เลย
จริงเปล่า
จริงผ่านได้พละกำลังพี่ฝนเพียงพอแล้ว
แรงของพี่เอกไม่พอตอนนี้ 13,000 แล้วยังออกไปไม่ได้เลย
ประตูนี่เปิดยากชะมัดนะ
เปิดยากมากๆเลย 14,000 แล้วน่าจะพอได้อยู่นะคราวนี้
เอาสู้ๆนะ
มาพี่ฝนเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
ใช่ไปข้างนอกที่ไหนเราจะต้องเข้าประตูถัดไปต่างหาก
ใช่แล้วออกไปนอกห้องนี้ไปประตูถัดไปอ่ะ โอ้โห 12,000 แล้วยังไม่อยู่อีกอ่ะเนี่ยพี่ฝน
เปิดได้ครึ่งประตู
น่าจะพอได้อยู่นะ รอบนี้พี่เอกจะต้องชนะแน่นอน
ได้หรือเปล่า
หมุนอยู่เนี่ย
อีกนิดเดียวเราก็จะสามารถผ่านด่านได้แล้ว
74% แล้วทุกคน
เอาล่ะนะตอนนี้พี่เอกกำลังจะใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีในการเปิดประตู
เหลืออีก 3,000 ทันไหมเนี่ย
ทานอยู่
โอ้ 90% เดี๋ยวก่อน โอ้โหไม่พอ
ผ่านไหมผ่านไหม
14,000 ก็ยังไม่พองั้นเหรอเนี่ยโอ้โห
ยังไม่พออีกเหรอ
เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ
นี่พี่ฝนมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่มา
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้มีคุณทันด้ามาด้วยนะ
ทำไมของพี่เอกถึงวิ่งขึ้นไปอยู่บนถนนได้อ่ะ ลอยอยู่กลางอากาศเลยเมื่อกี้พี่ฝน
อ๋อจริงเหรออ๋อนี่ไงจริงด้วย
นี่ไง เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้หรือว่าพี่เอกจะได้เพื่อนสัตว์เลี้ยงที่สามารถพาบินได้
ใครจะพาเราบินขึ้นไปได้แบบนั้น หมุนต่อแล้วกันนะ 30,000 แล้วน่าจะไหวอยู่คราวนี้
คราวนี้ผ่านด่านแล้ว
ผ่านด่านแน่นอน
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วจ้า
นี่มีการเต้นโชว์นิดหน่อยนี่แสดงว่าเราดีใจมากๆที่ผ่านด่านได้
ใช่แล้วเล่นเป็นชั่วโมงผ่านได้สักที โอ้โห ด่านต่อไป
นี่คือด่านเราอ่ะ
ด่านลาวาพี่ฝนตามมาเลยนะ
เดี๋ยวตามไป
นี่อะไรอะ relic คืออะไรกันเนี่ย
ได้อะไรมา
อ๋อ เราสามารถที่จะอัปเกรดอุปกรณ์ไปช่วยพลังของเราได้ด้วยนะ
อัปเกรดเสื้อผ้าเหรอ
หมายถึงอุปกรณ์ที่เอามาใส่เนี่ย จะมีทั้งอะไรเนี่ย มีดาบแล้วก็มีรองเท้าด้วย เดี๋ยวเคลมของรางวัลก่อน
อ๋อถ้าเรามีรองเท้าเราก็จะมีพลังแข็งแกร่งวิ่งเร็ว
ใช่แล้วพี่ฝน นี่ unlock ของฟรีใส่เลย โอ้โห อย่างเท่อะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอ
พี่เอกก็อยู่ประตูถัดไป พี่ฝนตามมาได้เลย
เดี๋ยวพี่ฝนตามไป
ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกจะต้องทำการหมุนเอาเพื่อนสัตว์เลี้ยงขนาด 2,000 เลยเหรอเนี่ย 2,000 เลยพี่ฝน 1 ใบอะ
เพื่อนสัตว์เลี้ยงแพงเหรอ
แพงมากๆเลย ไข่ที่นี่ใบละ 2,000 ขั้นต่ำ
โอ้แสดงว่าเขาจะต้องมีการเพิ่มพละกำลังให้เราเยอะขึ้นแน่นอน
พี่เอกเคลมเพชรสีม่วงได้แล้ว
ได้แล้วแล้วเราแลกอะไรมาได้มั่ง
นี่สุ่มได้ถ้วยรางวัล
ได้ถ้วยรางวัลชนะมา
แล้วก็ได้มีดดาบ
ได้ดาบมาด้วยเหรอ
นี่แล้วก็ไม่ได้อะไรแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ได้นาฬิกาทรายมา
นาฬิกาหยุดเวลาหรือเปล่า
ใส่เพิ่ม 5% ทุกอย่างเลยนี่ไง
โอ้นี่ไงได้มาจริงด้วยดีใจด้วยนะ
เอาละ ต่อไปพี่เอกก็ต้องฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปลองหมุนดู
เปิดประตูถัดไปให้ได้เลย
ต้องเปิดประตูถัดไป แต่ว่าไข่ใบละ 2,000 เลยนะ
ต่อไปจะต้องเป็นประตูแห่งความลับแน่นอน
เดี๋ยวพี่ฝนตามมาเลยนะ
เดี๋ยวตามไป
หมุนแล้ว
หมดแรงไหมอ่ะ
พลัง100,000พี่เอกหมุนเปิดประตูได้แค่นิดเดียว
ประตูแสดงว่าเนี่ยประตูนี้หนักมากเลย
ประตูหนักเกินไปแล้ว นี่ตอนนี้พี่เอก rebirth เพิ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โห พอ rebirth ปุ๊บเปิดไม่ขึ้นเลย
เปิดไม่ได้เลยเหรอ
พลังมี 6,000 เปิดไม่ไหว ต้องฟาร์มต่อไปเรื่อยๆก่อนพี่ฝน
ตอนนี้พี่ฝนยังเปิดประตูไม่ผ่านเลย
งั้นเดี๋ยวฟาร์มต่อไปแล้วก็มาเปิดตรงนี้ต่อ อ้าว
นี่ไงเปิดไม่ผ่านเหมือนกัน
เป็นไงบ้างอะ
ไม่ผ่านหนักมาก
ขอเปิดบ้าง โอ้โห
ประตูหนักมาก
นี่เราล้มกันทั้งคู่เลยนะ เปิดไม่ขึ้นเลย
ใช่ประตูแห่งลาวานี่หนักมากแสดงว่าข้างในเนี่ยจะต้องมีความลับอะไรบางอย่างหรือไม่ก็มีสมบัติ
พี่เอกว่าเราต้องใช้เพื่อนเรามาช่วยแล้วล่ะ
ต้องมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่
ใช่เพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่ โอ้โห พลัง 600,000 ถึงจะเปลี่ยนได้งั้นเหรอ
เราจะต้องเปลี่ยนกุญแจเปิดประตูด้วยหรือเปล่า
พลัง 200,000 ถึงจะเปลี่ยนได้ แล้วก็พลัง 600,000 แต่ตอนนี้พี่เอกเปลี่ยนได้แล้ว
เอาล่ะตอนนี้พี่เอกมีพลังมากเพียงพอที่จะใช้ในการเปิดประตูหรือเปล่าเราไปดูกันดีกว่า
นี่ไงพลัง 200,000 จะยกได้ครั้งละ 2,300 เลยนะ
โอ้พี่เอกมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่มาด้วยนี่นา
เดี๋ยวพี่เอกจะไปหมุนเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่เพิ่มเติมอีก
อันนั้นคือเรสเน็ก
ใช่แล้วคุณงูสีแดง
ใช่
เอาละลองเปิดดูดีกว่า
พี่ฝนก็มีคุณเลสเน็กมาเหมือนกัน
เปิดได้นิดเดียวเองพี่ฝน
แรงไม่พอ
ท่าทางจะต้องมีพลังหลักล้านเลยมั้งเนี่ยประตูเนี่ย เอาละหมุนอีกรอบนึง
ผ่านไหม
รู้วิธีเก็บตังค์แล้ว
ไม่พอ
ไม่พอก็ได้ครั้งละ 2,000 พอแล้วแหละ
พอไหม
พี่เอกจะเก็บตังค์เรื่อยๆก่อน
ตอนนี้เราจะต้องมีพลังเพิ่มเติมถึงจะสามารถหมุนประตูได้
กระเด็นเลยพี่ฝน เอาละตอนนี้พี่เอกมีพลัง5มีพลังไม่ใช่พลังมีถ้วยรางวัล 57,000 แล้ว
สามารถมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงคนใหม่ที่เป็นเพื่อนสัตว์เลี้ยงที่เป็นลาวา
นี่ระดับสุดท้ายกันไปเลยเอ๊ะ
ได้โบมา
ได้โบมาเป็นหมาคอกินะพี่ฝน
สายพันธุ์ใหม่กันเหรอ
โห นี่ไงเขาเขียนว่าคอกิเห็นเปล่า40เลย
โอ้พลังเขาแรงกว่าเพื่อนเลย
คนเดียวอยู่เลยเนี่ย
อย่างนี้เราก็ไปเปิดประตูได้แน่นอน
นี่ไงแป๊บเดียวพลังพี่เอกขึ้นมาเป็น 700,000 เลยเห็นเปล่า
อ๋อเก่งมากคราวนี้เพื่อนเราสามารถเปิดประตูได้แน่ๆ
ยกครั้งละ 6,000 แบบนี้สบายๆเลยนะ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะไปเปิดประตู
เปิดประตูเลย
แต่ก่อนอื่นขอฟาร์มก่อนเอาสัก 1M แล้วกัน
พอไหมน่ะ
พออยู่นะ ว่าแต่ว่าทำไมเพื่อนคนอื่นถึงไม่ขึ้นอยู่แค่2คน ทำไงดีอะพี่ฝน
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ตอนนี้เพื่อนสัตว์เลี้ยงของพี่เอกขึ้นแค่2คนเองดูดิ
อ๋อออกมาข้างนอกแค่2คนเหรอคนอื่นหายไปไหนหมด
ก็ใส่ไปแล้ว3คนแต่ขึ้น2คนน่ะ อยากได้ 2M จังเลยนะแต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็น่าจะพอเปิดอะไรได้เยอะแล้ว
เดี๋ยวพี่ฝนไปเชียร์
นี่เลยเปิดไปเลย 1M
เอาพี่เอกสู้ๆพี่เอกสู้ๆขอให้เปิดประตูได้
เปิดไม่เหมือนไม่ได้พี่ฝน
พลังไม่พอ
พลังไม่พอสงสัยวันนี้เราคงจะต้องไปฟาร์มต่อแล้วล่ะนะ
อ๋อพี่ฝนรู้แล้วข้างในเป็นประตูแห่งอะไรแห่งน้ำแน่นอนเลย
น่าจะเป็นประตูแห่งน้ำอะนะงั้นเอางี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเรา2คนแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเรา2คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย